ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาเปิดราคาวัวครับแองกัสครับลูกผสมครับนี่ แม่พันธุ์ครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณห้าเดือนกว่าๆครับ ตอนนี้สถานะนะครับพี่น้องกำลังท้องครับห้าเดือนครับ ตัวนี้คุณพ่อเบ๊ะผสมเทียมกับเจ้า เอ็ม อาร์ เอ็น พี หนึ่งหนึ่งห้าครับชาโลเล่ครับ สายอเมริกาฝรั่งเศสครับตัวนี้
นี่
ของ บี แอร์ Farm ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผสมกับเจ้าตัวนี้ครับ สถานะตอนนี้ท้องห้าเดือนครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูโครงสร้างใกล้ๆครับ แม่กัดลูกผสมครับนี่ นี่ครับ ครับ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  นี่ครับ สูงประมาณร้อย ห้าสิบกว่าๆครับพี่น้องครับนี่ ดูหนังครับดูโครงสร้างครับ ท้าย
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพาให้ดอก โทรศัพท์ใหญ่ดอกถ่ายเลย
กินหญ้าเก่งกินหญ้าดีครับพี่น้อง
เมื่อฉันสิขายก็บ่ต้องเอามาฝากพ่อพ่อใหญ่ไว้ก็ได้ มันอยู่ใกล้พุ่นอายุหันมันใน นี่มาฝากพ่อใหญ่โล่งโล่งโล่งเลยว่าซั่นนั่นรอปะนั่นว่าซั่น ถึงมาเลย บ่จะไว้พ่อพ่อใหญ่ดีละโอ้ยเอามาดีบ่ได้ดอกมันดีกว่า เอาเชียงไว้ดอกดีแล้ว ถือตัวเรามาพร้อมว่าแพงมาอยู่
ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยากจะมาชมตัวจริงครับสามารถมาชมได้นะครับพี่น้องครับที่บ้านโคกเบงครับหมู่บ้าน
หมู่สิบ
หมู่สิบเนาะ
ครับ
ตำบลบ้านกวดอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับบ้านโคกเบงของเราครับ มารับชมตัวจริงได้ครับ ตัวนี้คุณพ่อเบ๊ะแกต้องการย้ายบ้านนะครับเปิดอยู่ที่ สี่สิบคะแนนครับพี่น้องครับสี่สิบคะแนนครับแม่แองกัสลูกผสมครับสถานะท้องห้าเดือน สี่สิบคะแนนนะครับราคาก็
คุยกันได้ครับ
ต่อรองกันได้ครับมาคุยกันได้ครับ มารับชมตัวจริงแล้วก็มาคุยกันได้ครับ สวยดีครับพี่น้องครับ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่สนใจนะครับ
ลูกสวย
สามารถมารับชมได้ครับพี่น้องครับนี่
ดูลูก
นี่ครับดูการกินหญ้าครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อนะครับ ของคุณพ่อเบ๊ะนะครับ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ครับพี่น้อง
ศูนย์เก้าหกหนึ่ง
ศูนย์เก้าหกหนึ่ง
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด นะครับ คุณพ่อเบ๊ะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ มาตกลง คุยกันได้ครับ แล้วมารับชมตัวจริงได้ครับที่บ้านโคกเบงครับตำบลบ้านกวดอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สถานะท้องห้าเดือนครับ สวยๆ งามๆ กินหญ้าเก่งๆ ครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ช้าหมดอดไม่ทันนะครับนี่ วัวดีๆครับ สวยๆ ถูกและดีครับ ต้อง ชมครับพี่น้อง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรักเกียรติฟาร์มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้พี่น้องสายวัวได้รับชมเรื่อยๆครับ ทางช่องทางช่องรักเกียรติฟาร์มนะครับ มีต้องการย้ายบ้านหรือมีวัวดีๆครับแนะนำครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ลงให้พี่น้องได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม สวัสดีครับผม